ปาด
พ่นพ่น
มึงปาดคือหมันกันแถวะ
ดอกแรกนะในมันสาบลงนะอันมันสุดเสียมนะมันตกโพงนะ
อืม
ดอกเดียวสาบลงไปสุดเสียงมันบัก
สวัสดีครับวันนี้พบกับพระเดชกับเราวันนี้พระเดชจะพามาเลาะ เลาะโคกเลาะป่าครับมาหาเก็บเห็ดมื้อนี้มาพี่
เอาจังซี่บ่เอาดอกอันนี้มัน
สุวรรณภูมิร้อยเอ็ดพี่ครับมื้อนี้
ในใส่พวกปลาข่อย
กับทีมงานเขาเตรียมรถเลยมื้อนี้
เอา เอาว่าซื้อเขากันจังได
โคกลิงมื้อนี้มาโคกลิงมื้อนี้
โอ้ เออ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  มันเป็นนี่ก็ได้ยิ้มหาบาท
มาฮอดโคกกั หกโมงเช้าพอดีพี่น้องแจ้งแล้ว
เอา
อืม
เอากาแฟกระป๋องก็อยู่ใส่เห็นบ่
กำลังสิพากันกินข้าวกินน้ำก่อนสิเข้าโคกครับ ติดตามตอนต่อไป สิได้หน่อยได้หลายมื้อเนี่ย นี่ก็จะออกเดินทางเข้าโคกเห็นแล้วครับพี่น้องทีมงานมื้อนี้มาหลากหลายชีวิต
มันวางที่เด้
นี่
ถ้าอยากมันเตะกับตาพะนะ
เตี้ยเอาล้อมึงจะได้เวียงอ่ะพวกน่ะโอ้
เพิ่นเขาควบเตะกับตาเห็ดได้เพิ่นมัน
แม่นี่เลียนล่ะเห็นเพิ่นหมานอยู่
ไปทันบ่ว่า
ไปบัดนี้เฮาออกเดินทางไปไปเข้าโคกมื้อนี้ก็พิกัดโคกลิงครับมื้อนี้เขาเอิ้นโคกลิงเหยียบมันเหยียบมีกีน้อยครับโอ้ยกีนึง มาหามาหา เอาเจออีกแล้วพี่น้องโอ้ขดเอาดีๆอันดอกนี่คืองามเถอะวะ เห็ดไข่เขียวเห็ดไข่เขียว โอ้น่ะโอ้โน่ะ ดอกไงใส่ตาใส่ตา มื้อนี้กระตาไว้เด็ด ตาไงมื้อนี้บ่เต็มตาบ่กลับบ้านมื้อนี้
เอาข่อยเอาอยู่เด้
โอ้หมาน
ข่อยเอา เห็ดปวกแดงน่ะเห็นบ่
อ่าไม่แอดคืองามแต่นะเห็ดปวกแดงนะ
มันได้สามดอก
ใส่ใส่เบิ่งเนี่ย ของวินได้ดอกจุ่มๆมันเนี่ย มันน้ำบานมันตัวน่ะว้าดงามงาม
นี่ซ้ำนี่
สาวน้อย สามโลร้อยทางไหนหมาน หมานไปเบิ่งในเปียง ใส่ฟ้าไป อันใส่โอ้ ปาด ได้หลายต้นเลยเห็นเห็ดไข่ดอกยังไง
มีแต่สิไหลต่อไปนะ
เบิ่งเนี่ย
แต่สิไหลไปนานละ
ปาดไปเรื่อยๆ อันนี้ก็บ่ทันได้ดอกเข้าโคกประมาณครึ่งชั่วโมงพี่น้อง ก็ได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆของพี่เดีก็ได้เนี้ยจักน้อยหนึ่ง ไปเรื่อยๆแล้วทีมงานเฮาพุ่น บูโคกบูป้าไป พ่อน้อยพี่น้องเอ้ยพุ่นพุ่นน่ะ ป้าคือมีคนเอาวะ นั่นน่ะ อิหยังวะ เมื่อเมืองแปลนกระดอกกระเดียเอองามมาเด้อ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะสองดอกสามดอก
เห็ดใครได้มาใส่
อืม
ไปเดี๋ยวเบิ่งผลงานรอบเปลี่ยนดู
บ่เห็นกันจักเทีย
ไหนไหน
มาเบิ่งมาเบิ่งขอยเครื่องกระต้าไง
เออได้หลายก็แต่
ก็ยังให้พญาเดไปเห็นตั้งอยู่ทั้งพ้นสักขาวอากลาก
นั่นอยู่
ถ้าบัดปีก็ว่าพ่อจัก
เออ
ได้ได้อยู่ อีเวนก็ได้หลายเด้อีเวนมันพ่อดูดู
ทันไรทั้งปีก็เป็นสีเขียว
ช่วงนี้ทีมงานเขาก็ได้หลายเนี่ยจักหน่อยบ่ได้หลายแต่พญาเดละพญาเดได้หน่อยก็มัว เอ้ย
กระตาพญาเดเนี่ย ไปคนละโพสนะ
เอ๊ะหุ่น
แม่ข่อยอ้อมฟังนี่ข่อยบ่เห็นข่อยเลยอ้อมไปฟังพุ่นข่อยเลย
ป้าก็เป็นเปลี่ยนพี่น้องก็พอหาอยู่ดอก ได้จักหน่อยไปนะเห็นน่ะน่ะ
ได้แน่แล้วยางมาเรื่อยๆหาเรื่อยๆแล้วเที่ยวพ่อเห็ดไข่นั่นน่ะล่ะ
เอ้ย ไปล่ะย่างไปก่อนก่อน
มาเนี่ย
เอา
เห็ดไข่
ปาด
ชวนโพด
เบิ่งปาดคือหมันนะแถวะ
หมานบักคาก
อ่าได้หลายละวินก็ได้ ย่างลัดหนาเฮาเดี๋ยวเฮากำลังสิย่างมาหม่องนี้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นน่ะ โอ้ หายังหายัง
เห็ดปวก
เห็ดปวก
เอาโซ่โซ่
ใส่ใส่ปลาเห็ดปวกแดง
เนี่ย
อ่าเดาดอกกำลังงามๆเลยนะ
เห็น
ปลาขนมก็ได้หลายแล้ว นั่นน่ะ
ถ่ายคลิปที่เสียตายบ้านนั่นน่ะ
คือใครเตะตาขึ้นมาเศร้าซะ
คนก็บอกง่ายแท้
ยังอีกกระดอกเข้า คนท่านกินคนเนาะคน อุตส่าห์เรียนมาคนใหญ่ถูกบ่ได้จักดอก
บ่ได้จักดอก
เอานั่นนั่นน่ะ
คนงานเห็ดปวกกันข่อยบ่ได้จักดอกดอก
ทั้งไหน
เห็ดปวกจิกนะ
เห็ดปวกกัน
เห็ดปวกแดงนี่ล่ะ
เห็ดปวกแดง อยู่
ใต้หัวน่ะไหนไหนไหนใต้หัวนะ
อยู่พ้นนั่นมันก็หลาย
ใต้หัวไปไหน
บ่ได้เด้อสูมาน้ำฝน
บ่ได้จักดอกดอกอู้คนเรียนเมียซื่อๆ
ทั้งสองเอากี่เห็ดใช้ก็ได้บ่
ไหน มึงไปยังเขาเห็นมาใส่ตากู
อ๋อคือดีแท้
อุ้ยเอาสำเร็จ เอาค่ะ เอาเห็นมาใส่ตาเพิ่นนะ ว่าให้เขาน้ำหนักเห็นใส่กูหลายอ่ะ
ได้หลายสิผู้ใดพ่อ
ที่ไหนนางไหนได้น่ะเอามาใส่ตาข่อย
พุ่นนะ
เอากูคืออยู่หันอยู่มาหันน่ะไหน
เห็ดปวกใหญ่เอาเห็ดปวกแดงอ่ะ
หมดแล้ว เอ๊ะได้บักหลายเลยว่ะ ไปหาพ้นไหมดอก บ่ได้น้องใจอยู่ ดอกแรกนะในมันสาบลงนะอันมันสุดเสียมนะมันตกโป่งนะ
อืม
ดอกเดียวสาบลงทำไมสุดเสียงมันบักใหญ่เนาะของกับหัวตัวเนาะ
เออ
มึงเปียงหน้าแอนนะได้แกงมึงผู้ได้น่ะ บ่หัวจังได๋เพิ่นได้บักหลายอ่ะ
เบิ่งผลงานซะก่อนพี่น้องเช้านี้เฮา ตอนรอบแรกรอบแรกเช็คผลงานก่อน
ไปเรียนมาของไหนไปไงปุ๊บ
รอบแรกเช็คผลงานอันนี้ก็หลาย
ไปหาพ้นไหมหรอ
ปล่อยเขาเห็น
เออโอ้ตานี่ก็ได้หลาย
ล้วนมัวแบบเนี้ย
แต่ถ้าเห็นพวก
เออ ผลงานโอ้ไม่เดียวได้หน่อยก็มัวนั่นเนี่ย นั่นน่ะคนน่ะ ดอกน้อย
ว้าวหลายพวกหักเบิดเลย
น้ำก็ยืนเอาเปียง
ของประกาศอย่างเงี้ย
มามามาขึ้นยืนข้าเดียวเท่าละ
เออมามามามันได้คำมันได้คำ
อันม้วนนางหนาก็บ่ไปแก๊กหน่อยสองคน
ไปนั่งนาไปนั่งนา
ของไฟไหนของไฟ
แล้วนะก็ตานี่
นี่เนี่ย
นี่นะอันเนี้ย
ของรุ่นหกสิบปี
บรรยากาศช่วงพักเที่ยงครับพี่น้อง มาเบิ่งผลงานกันรอบเที่ยง พักผ่อนกันหน่อย ถามเจ๊แอดก่อนเจ๊แอดหมานบ่มื้อเนี้ย
ใครแน่สุขคนอยู่ได้
เบิ่งพี่ครับเบิ่งมาตรวจเบิ่งผลงานรอบเที่ยงก่อนสิกลับบ้าน
กันได้แต่เฮ็ด
หลายโยมมันน่ะ
พอก็ได้น้อยๆเท่านั้นล่ะ
เต็มตาครับเต็มตา เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มันจะไปสองตาแล้วว่าเขาพวกพวกมันแต่มือแล้วเด็กตาพิมพ์
คนน่ะ
มาแต่เต็มลูกสองกับตาอยู่บนในคลิปน่ะ
บ้านเพิ่นก็เมียบ้านแล้ว
ได้เต็มตาแล้วเนาะ
เบิ่งครับผลงานผลงาน
ได้ทุกคนได้บักหลายน่ะ
พี่น้องเห็ดกระโงกเหลียงเห็ดกระโงกเหลียง โอ้ ดอกสวยงามมาก โอ้ดอกน้อยๆครับ ดอกน้อยๆดอกน้อยๆ มันมันเอาละครับทีมงานน้องกำลังสิกลับบ้านแล้วครับนี่ก็บ่ายสองบ่ายสามแล้ววันนี้มาเช็คผลงานกันรอบรอบสิกลับบ้าน หาเบิ้งวันนี้ละ ใครจะได้หน่อยได้หลาย เอาครับบุคคลแรกครับเปิดให้เบิ้งได้ไหมเนาะฝนตกครับพี่น้องเบิ้งโอ้ก็ได้หลายโยคนน่ะ ผลงานผลงานโอ้ได้หลายแต่ว่า ไปไปขึ้นรถขึ้นรถกลับบ้าน คนที่สองมาแล้วเออนี่ก็ได้เต็มเหมือนกัน
อะไรเนี่ยอย่าบอกว่าไม่ขอนแก่นนะ
มาจากบลบือมันละเอาครับเบิ้งเออนี่ก็ได้เต็มตา เออ อันนี้ก็เต็มตาครับ
อันนี้บ่เต็มดอกสาว
อ่าได้หลายอันนี้ก็หลายครับคนน่ะ อ่าคนน่ะ อันนี้ก็ได้หลาย
พี่น้องบริบือ
โอ้ได้หลายครับเบิ้งผลงานผลงาน
คนอย่างนี้
ทีมงานเขามาหลายวันนี้ก็เต็มตาทุกคนครับเออคนน่ะ
คันน้ำมันคันน้ำมัน
นี่นี่ป้าได้หลายก็เก้าเดี๋ยววันนี้คนน่ะ ป้าฝนตกครับเลยได้ไปตองปอกคนน่ะเอออันนี้ก็เต็ม เต็มเต็มเต็มคนน่ะ
เดี๋ยวเมียอยู่กับเสียง
เอออันนี้ก็หลายคักหลายเนี่ยเอาละครับวันนี้ก็จะได้กลับบ้านแล้ว
อยู่บ้าน
ครับเตรียมตัวจะเข้ากลับบ้านแล้วฮะ
น้าเสียงน้าเสียงบนเรือ ไอ้เจ๋งคือว่าถ้าจะเอาก๋วยเตี๋ยวกับเราไปกินบ้านได้ถ้วยหนึ่ง
ครับสิกลับบ้านแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์น้ำเนี่ย
ใส่ถุงเลยว่า บ้าน
พญเดงงัวงามช่องเดชาอีสานพาเลาะเก้าแล้วมื้อนี้พามาเก็บทั้ง
ก๋วยเตี๋ยวแชมป์เคลื่อนที่กับมีครับ
เดี๋ยวมีก๋วยเตี๋ยวพร้อมครับนี่
เจ้าเก่าเจ้าเดิมมาบริการถึงที่ครับ
มัน
น้ำซุปพี่น้องขายเห็ดมาเอาเห็ดเลยครับเห็ดในพวกตะกตรงกับตะกร้าครับผม
นี่ครับ ก๋วยเตี๋ยว
นี่นะคุ้มค่าครับน้ำหมองน้ำมัน ก็ไปเก็บบ้านเมียข่อยมัน
คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แหละครับสวัสดีครับ
ไม่หอม